สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมา มาดูเจ้า Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นงานชุด kit นะครับผมชุด body kit F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมนะฮะเป็นงานติดตั้งของทางร้านนะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้มันมาเลย ชุดนี้มาพร้อมคิ้วซุ้มล้อนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ฝาครอบนะครับ ฝาครอบท้าย ฝาครอบท้ายกระบะนะครับ ตัวอักษร F O R D นะครับ สีขาวเข้ากับตัวรถนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ